ช้าๆนะไม่ต้องรีบฟังนะเดี๋ยว ว่าไงข้างล่างไป
จริงๆแล้วผมขอพูดนิดหนึ่งนะฮะ
ไป ขวา
ทางหน้าหิ้งไม่น่าไปนั่งนะครับเพราะว่าเขาไว้กราบไหว้กันขอนะครับ
ไปเดี๋ยวนะ ว่าไงไป เก็บหนึ่ง
นะอย่าไปนั่งเลยนะครับมายืนดีกว่า
สองเดี๋ยว นะเมดว่าไงเมด
อย่าไปนั่งนะขอนะครับนะ
ดีตรง
เราเคารพพ่อแก่เราศรัทธาพ่อแก่เราอย่าไปทำแบบนั้น
น้ำซ้ายเบาๆขวาเดี๋ยวกำลัง หรือในตึงดีตรง ด้านซ้ายเบานะอย่าเก่งนะ
เบานะไม่ต้องบิด
ขวาเดี๋ยว
ทีเดียว
ค่อยๆไปตึงกันดีตรงไปธงซ้าย ธงขวาธงเดียว
เหยียบหัวฐานชูสองตัวบน
ไป เบาๆ เดี๋ยวนะพร้อมนะล็อก
นี่ฮะ
ไป
เก่ง
แม่ก็ค่อยซอยหนึ่ง
แป๊บเดียวดึงตัวสามลูก
สองสามแต่งตัวก่อน
สวยงามมากแต่ยก
ธงเด้งมา
เก่งล้มเลย
เก่งข้ออย่างเดียวตัวสาม
แต่งตัวนิดหนึ่ง
ตั้งอกรอไว้ไม่มีอะไรครับ
ล็อกเบาอย่าก้มหนึ่ง
อย่าก้ม
ล็อกสองเดี๋ยววิยาตั้งอก
ตั้งอกอย่าก้ม
มา น้ำชักเบาเด้หนึ่งอย่าแอนหลัง เดี๋ยวนะแปรเป็นจับ ดีนะเยี่ยมดีแล้ว
แตะไว้เลย
เก็บหนึ่ง
ทำไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอดครับอย่า
สองข้างล่างมา
ตบมือครับลูกจักรพรรดิ
เพิ่งถอด